สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V2 นะครับผมชื่อช่องก็ได้เปลี่ยนเป็นทางการแล้วนะครับ จากช่อง max Peeranat v2 นะครับ เปลี่ยนเป็น MPN V2 อยู่กับในเกม Truck of Europe3 นะครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมารับงานไปที่ไหนหรือว่าไปยังไง มาดูกันนะครับเฮ้ยเริ่มเปิดเบรกมือ ครับผมสตรีมของเกมนะครับ เกมรถบรรทุกเกมขับรถครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยนะครับไปกันเลย ปึ๊บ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 หักสุดครับหักสุด เอาแบบโยกกันเล่นๆเลยอ่ะ ครับเลี้ยวไปครับผมนี่ ไฟเขียวพอดีครับผมเปิดไฟเลี้ยวกันหน่อย รู้สึกว่าภาพเป็น โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับเป็นบุคคลที่หนึ่งแล้วกันนะครับผม เสียงรถก็จะเบาๆหน่อย ลดกระจกลงมาสักนิดดีกว่า มีเสียงรถเลย โอ้ยขึ้นหัวกลางนิดนึง ขึ้นเซิร์ฟไปนิดนึงไม่เป็นไรนะ ล้อแม็กเราล้อกระทะก็ทนทานอยู่แล้วแหละ ไปกันครับผมตอนนี้ก็เร่งมาอยู่ที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้ยหยุดข้ามไม่เลยทีไม่ได้ ก่อเรื่องนะ130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ด้านหน้าก็ต้องเลี้ยวลงนะครับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ใครเห็นบ้าง ท้ายกระดกไปเลยทีเดียวเชียวนะครับด้านหน้า น่าจะโดนมดนะครับผม สะดุดมดแหละโอ้ตายยกเลยทีเดียวเชียว ไปกันต่อไปกันต่อ ออกมาเด้อ มาตามเวลาเด้อ เอ้ารถหายเฉยเลย ผีหลอกกลางวันนะ โอ้เจอรถบรรทุก จะถึงกี่โมงเดี๋ยวมาดูกันถึงกี่โมง ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดีครับผมช่วง 11 จะมีรถบรรทุกหนักครับ พื้นเรียบ ขยับขึ้นครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเวลาผมไลฟ์สดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ไลฟ์ ตอนปัจจุบันนะครับก็ไลฟ์เวลากลางคืนนะ ประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มประมาณนั้นเป็นต้นไปนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ก็มีแบบ แต่แล้วรถไอ้รถ NPC จะลงข้างทางให้เรามาลองดูกันว่ามันจะลงไหม เราบีบแตรเข้าไปเนี่ยรถคันสีน้ำเงินนี่แหละไปถึงก่อน ไล่ทันเบ้าแค่นั้นแหละ ไม่ทันว่ะ จริงๆก็ไล่ไม่ทันนะ เสียงรถอาจจะรบกวนก็ขออภัยตอนนี้รถอยู่ข้างถนน ไม่ทันด้านหน้าเรือแล้ว เบรกเอียด ครับดู เดี๋ยวดูภายนอกให้นะครับว่าข้างในว่าใครจะเห็น เออ เรียบร้อย พลังอันนี้ลดไปนิดนึงเลย รู้สึกว่าด้านหน้านะครับใกล้จะถึงแล้ว มั้ง ฝากกดติดตามมันอีกครั้งหนึ่งจ้า ตามให้หน่อยนะครับผมมีกำลังใจสู่ 1,000 ซับไปด้วยกันนะครับผม นี่ไง โอ้ ไม่ คว่ำอยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาไฟแดงไปแล้วหนึ่ง โอ้ โอ้ เอาเรื่องฮะ โอเคถึงเมืองที่เรียบร้อยสุดยอด ไวดีไวดีวันนี้งานไว ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับฝากติดตามมันด้วยเด้อ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับเกม Truck of Europe 3 นะครับ Truck of Europe 3 Road หรือ Road นี่แหละ สำเนียงอาจจะไม่ได้ไม่ใช่ลูกฝรั่งนะ นี่นะครับผมมาถึงแล้วสถานที่ของเรา ส่งงานกันเลยทีเดียวเชียวปั๊บ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ให้ทุกท่านติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมนะครับฝากช่อง MPN Gamer V2 ไว้ด้วยแล้วกันนะครับในอ้อมอกอ้อมใจท่านนะจ๊ะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ